ดัดกิริยาให้อ่อนช้อยนุ่มนวล ลูกหลานเล็กๆได้ตื่นเต้นกับขนมหวานที่เหลือจากการจัดสำรับ เมื่อถึงเวลาพระสงฆ์ก็จับสลากชื่อญาติโยมที่รับสลากภัตไว้ มัคคนายกขานนามใคร เขาก็ดีอกดีใจไปรับพระมาประจำสำรับตน
นางกอยลาล่วง นางสายพินเจียมกิน
เสร็จพิธีตอนเพล พอบ่ายคล้อย เสียงปี่เสียงกลองที่เวทีมวยก็ครึกครื้น มหรสพยอดนิยมยามสลากภัต เชิญชวนให้ทุกคนมาเฮฮา แม่ค้าได้ขายเมี่ยง ขายอ้อยควั่น ลอนตาลสด และสินค้าอีกสารพัดสารพัน ล้วนสุขเกษมอิ่มเอมใจไปโดยทั่วหน้า